นี่หลังจากซื้อขนมเสร็จแล้วเราจะไป ให้อาหารกระต่ายกันน้องวินอยากให้อาหารกระต่าย ถือ ไปเราจะเข้าไปแล้วนะ ไปเลยลูกเข้าไปเร็วๆ ไปเดินไป เดินเข้าไป เดี๋ยวเราขอลงทะเบียนแป๊บนึง
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงชื่อหรือสแกนไทยชนะนะคะ
ไปเลยเดินไปเลยกระต่ายอยู่ตรงไหนลูก
ฟลอริดา ดาฟลอริดาอยู่นู่นเลย
อยู่นู่นเลย
ฟลอริ
ไปเลยวันนี้เราจะพา มาให้อาหารกระต่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วจะรีบกลับไปกินข้าว
นะ
ดูที่นี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะลูกน่ารักไหม
น่ารัก
ไปเลยเดินไปเลยไปทางไหนพาไปซิ
ให้อาหารเต่าให้อาหารกระต่ายเท่านี้นะ
ไหนให้ให้เท่าไหนให้เท่าไหน
เท่านี้
ให้อาหารกระต่ายเท่าไหน ไปเดินไปอ่ะเดินไปลูก ไปเดินไปเลย <coughs> มีเป็ดด้วยลูกดูสิ นี่ไง Duck Family ตรงนี้เป็นแกะ มีคุณลุงชาวนาด้วยเห็นไหม
ฮะ
สวัสดีครับคุณลุงชาวนาหรือยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ มีฟักทองด้วยลูก <coughs> ฟักทองเยอะแยะเลย
เขาอาแจ็คโอลันเธอ
โอ้ Jack O'Lantern ไปเร็วเดินเร็วๆร้อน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  วันนี้แดดร้อน แดดร้อนมากๆเดี๋ยวก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดูสิ ดูสิ
อะไรอ่ะ
กินอะไรเหม็นเหม็นกินอะไรเหม็นอึม้า เหม็นอึขี้ม้าม้ามันอึ ลูกครับเราเจอคุณลุงชาวนาอีกแล้ว Say hi อ่าฮะ ถามพี่เขาสิกระต่ายอยู่ตรงไหนนี่ไงเจอแล้วบ้านนี่ นี่อยู่ตรงนี้มาเร็วๆ
ไหน ไหน นี่เหรอ
นี่ใช่ตรงนี้เลย
นี่เหรอ
ใช่ ยูนัทกับพี่ซูมาหรือเปล่าใส่สีเหลืองเหมือนกันเลย นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เราซื้ออาหารได้ที่ไหนอ่ะ พี่สุไปถามสิ ให้อาหารกระต่ายเราจะซื้ออาหารกระต่ายได้ที่ไหนอ่ะ
ไปเนี่ยเต้จะกินไงอ่ะ
ดูน่ารักมากเลย นู่นน้องลากไปนู่นแล้วพี่สุ นู่นน้องลากไม้ไปนู่นแล้วเอาออกให้น้องหน่อย ดูสิ
เอออ๋อเนี่ย
ดูสิ
เต้ยะ
น้องลากที่คีบมาด้วย เอาพี่สุอ่ะ
เต้ยะ มันมา
หืม
เนี่ย
หมูจับโอ้
โอ้ โอ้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 กินไปกินไปกินไป วิ่ง เอาไปแล้ว ลูกเขาไป
โอ้มันหิวนะวันเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
อืมไม่ควรประมาณแต่ยะ
ขวด อืมเป็นวันแรก อุ้ย ไม่ชอบไม่อีกไหม
อุ้ย
โอ้มีค่ะ ยาเต้ จ้า
มันหิวมากเลยนะเนี่ย ดูสิดูสิ
อุ้ย
งับแล้วไปเลย
แล้วเอาไปเลย
เออ งับแล้วเอาไปเลย เอาแล้วข้าวโพดล่ะ ข้าวโพดหายไปไหน
รอที่ห้องได้เลยนะครับข้าวโพด
ฮะ
ได้ยะ
อันไหนอ่ะ ให้น้องสิลูก ยื่นให้น้องสิ
แม่
อืม ดูสิได้แล้วก็ไปเลย จืดจืดเนี่ยแอบมากิน
ได้แล้วก็ไปเลย
อืม แอบมากินตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วก็กินอุ้ย
เนาะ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 ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้ว
อุ้ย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 เอาไปแล้ว เอาไปด้วย เอาที่ขี้ไปด้วย
เอาที่ขี้ไปด้วย
ดูสิ เอาไปแอบกินตรงนู้นนู่นน่ะ
พอไปแล้ว พอไปแล้ว
บอแบแล้ว
เอาข้าวโพดต่อ
ฮะ
ข้าวโพดต่อ
เอาอีกเหรอลูก
ใช่
น้องมันอิ่มแล้วมั้ง
ถ้าเอาข้าวโพดต่อไง
อีกชุดเดียวนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค ขออีกชุดหนึ่งค่ะ อือ พี่สูให้น้อง โยนกระข้าวโพดโยนให้ได้เลย
เนี่ย
ไหนไม่ให้หมาม่าดูข้าวโพดสิลูก ไหนให้หมาม่าดูข้าวโพดสิ โอ้อยู่นี่เอง อะไร กินไหมมันกินไหม
อืม
มันกินไหมเอาหนูเอาไปกินตรงนู้นแล้วเดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูสิตัวนี้เก่งจังเลยอ่ะ ตัวเนี้ยดูดิ ดูสิ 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 เอาไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว อู้หูหูหู
ได้ยะ
ไหนแอบไปกินตรงไหน
พูดยังไง ยะ
โอ้โห
มีข้าวใช่ไหม
อ้าว อยู่
พูดยะ
ลูกครับ ลูกไปเก็บมาให้มันตรงนี้สิ ข้าวโพดน่ะ ไปเก็บมันมาให้ตรงนี้ลูก ให้เบาๆลูก
ได้ยะ
อ่า ได้กินแล้ว ไหนตัวไหน นี่ไงตัวนี้ไงลูก ตัวนี้ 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 นี่ สีน้ำตาลเนี่ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอาสีขาวก็ได้อ่ะ อืม
เนาะ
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 ก็เดินเล่นได้นะครับ
ยะเต้
อุ้ยมันดึงกิ๊บไปเลย
มันดึงกิ๊บไปเลยเหรอ
โอเคมาสิ
หิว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 ดูสิหิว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  อยู่อยู่ไม่ทิ้งกิ๊บอย่างนั้นสิลูก อ่ะดูหลบพี่เขาหน่อยเร็วๆพี่เขาจะ อ้าวกินเลยดังกึบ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 เลย ไม่ใช่ต้องไปหาน้องวินลูก มามาไม่มีอาหารให้เลย กระต่ายกินอะไรนะ
กินแค่
แค แครอทภาษาจีนว่าอะไรนะ
หัว
หูหลัวปัว
อุ้ย
อุ้ยกินใหญ่เลยงำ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  กินใหญ่เลยงำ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 
พอแล้ว
โอ้มันยืนสองขาได้ด้วยลูก อ๋อลูกยืนสองขาได้ไหม
ไปไปแล้วได้ยัง
อืมงำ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 หมดเลยพี่ซูเอาที่คีบออกยังเหลือแครอทอยู่นิดนึงตรงปลายปาก อ่าน้องกินได้ อืมงำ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 
ไปไปแล้ว
บอแบแล้ว
ไปแล้วไปไปแล้วไม่มี
ไหนบอแบยังไง บอแบ
ไอ้อยากเล่นกับ
<laughs> โอเคมามาให้ยูเล่นด้วยอีกสิบนาทีนะ ห้านาที
ขอห้านาทีเท่านี้
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
ตัวไหนมันเขี่ยลูกเนี่ยเอ้า
ตัวไหนเรียกลูกเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
อืม
โอ้ตัวนี้มันต้องรักลูกมากแน่ๆเลย ใช่ไหม
ตัวนี้มันก็รักลูกด้วย
แล้วมันจะกัดกระดุมลูกเหมือนไก่ไหม
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
แต่มันไม่กัดแต่มันกัดเบาๆแต่
โอ้แต่มันกัดเบา
ยกขึ้นไปที่นี่แต่มันมีคนเยอะมากเลย
ๆที่ไหน
ที่ที่เซ็นทรัลเวสเกต
อ๋อ ดูไปทำอะไรที่นั่น
มี มีม้ามีฟาร์มมีชีพมีไก่
อ่าฮะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยนะ
ใช่มีกระต่าย
โอ้ อืมหมามาไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
มีสะพาน
โอ้หมามาไม่รู้มาก่อนเลย
มีแทรกเตอร์
มีแทรกเตอร์ด้วย
มีเก้าอี
อ๋อ้ฮะ
มีโต๊ะ
อ๋อฮะ
โยเคยไปแล้ว
อ๋ออยู่ไปกับใครอ่ะ
โยโยไปคนเดียว
อ้าว ไปยังไงอะคนเดียว
ขับรถยื้อ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
แล้ว เดินยื้อ
แล้วอยู่ขับซิ่งหรือเปล่า
ขับซิขับไม่ซิ่ง
ขับไม่ซิ่งนะขับรถต้องปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ นะมีอาหารตรงนี้ด้วยเหรอ
หืม ไหนลูก
เนี่ย
ไม่มีแล้วลูกอึมันนะสิอึกระต่ายนี่ไงดูสิมันมานั่งหามามาเนี่ย
<laughs>
เขามีเก้าอี้เล็กๆน่ารักเชียว
มายกขอนั่งได้ไหม
โอเค
น้องเข้าชมกระต่ายด้านนี้ได้นะครับ
อ่า ไปไหมอยู่จะไปเล่นกับกระต่ายตรงนู้นไหมหรือจะอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้เย็นดีนะร่มๆ
เออ อยากเล่น
ตรงไหนลูก
ตรงนี้ไม่กระต่าย
พี่ซู
น้องเข้ามาเดินเล่นก่อนได้นะครับอาหารไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
จ่ายตังค์ร้อยหนึ่งเดี๋ยวลืม
ไม่อยากไปเดินเล่น
เดินตรงไหน
เดินตรงนี้
ตรงนู้นเหรอเดี๋ยวจ่ายสตางค์ก่อน
น้องเข้ามาเดินเล่นก่อนได้นะครับ
จ่ายสตางค์
แล้วทำไมกระต่ายวิ่งเร็วอ่ะ
ใช่ก็กระต่ายวิ่งเร็วไงวิ่งแข่งกับอะไรนะวิ่งแข่งกับตัวอะไรนะ ที่มันวิ่งช้าๆ
เต่า เต่า
เต่า
เต่าเต่าเต่า
ใช่แล้วตัวไหนชนะกระต่ายหรือเต่าชนะ
เต่า
เต่าชนะใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่กระต่ายมันวิ่งเร็วแต่ทำไมเต่าชนะล่ะ
น้องเข้ามาเดินเล่นด้านนี้ได้นะครับ
เอาไป bye bye บันนี่กัน bye bye บันนี่ bye bye ไว้มาใหม่นะ
เดี๋ยว บันนี่ไม่ bye bye มันนี่มันสั่นตัวดูนี่เห็นไหม
หืม
มันสั่นตัวเห็นไหม
อ๋อมันสั่นตัวมันหนาวหรือเปล่า
ขอน้องล้างมือด้วยนะครับ
มันหนาวหรือเปล่าลูก
มันหนาว
อาหารชุดละห้าสิบบาท
อืมไป say bye bye 再见
ยูอยากไปเดินเล่น
ไป
เอาช่วยหน่อย เดินช่วยแรง 里面，我要让你们的誓言，我要是我有什么秘密的誓言。
หมดแล้วเด็กหมดแรงเดิน หมดแรงเดินพี่สู
ที่ซื้อไม่หมดแรงเลยนะเนี่ย
มีเด็กหมดแรง หนักไหมพี่สู ไป เปิดประตูออกไปเลย ค่ะ มาออกตรงขาเข้านี่พี่สูตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ยตรงนี้มา เป็นไอ้นี่อีกแล้วซื้อของฝาก ออกได้ไหมอ๋อนี่ไงออกตรงนี้ดูดิ มีของเยอะแยะเลย ไปเดินออกไปเลย
เมื่อกี้เรามาแล้วก็มีขาเนี่ยการได้ก็ไม่มีขานะคะ
ฮะ มองไม่เห็นหน้าลูกเลย
มามาบุญ
มองไม่เห็นหน้า
มาดิ มามาดิ
ไหนอาติอยู่ไหนเนี่ย
กระปุก ตีกระปุก
ไปกลับถึงแล้ว ทางออก